คุณป๊อปปี้พันศึกผอ iQIYI จับมือมีเดียเพล็กอินเตอร์เนชั่นแนลสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงไทย ดันซีรีส์ Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง ดังไกลทั่วโลก เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มระดับท็อปในยุคนี้ค่ะสำหรับ iQIYI ในฐานะ Global Platform โดยคุณผ่านศึกธงรบ ผู้อำนวยการ iQIYI ประจำประเทศไทย ได้แท็กทีมกับสองผู้บริหารคนเก่ง คุณโจจตุพล สุธีสถาพร ประธานกรรมการบริหารบริษัทมีเดียเพล็กอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และคุณหลุยอัสดาเทพยศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Quality Plus Biomedtech จำกัด ได้ร่วมกันผลักดันคอนเทนต์ไทยขยายออกสู่ตลาดต่างประเทศ ในส่วนของซีรีส์พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง Be My Superstar กำกับการแสดงโดยเดวิดบีกันเดอร์ ออกอากาศทางช่อง สาม เริ่มออกอากาศไปแล้ว อี พี แรก เมื่อวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยละครมีความยาวทั้งสิ้น สิบสอง ตอนค่ะ
วันนี้พูดถึงความร่วมมือระหว่างสองบริษัทนะครับเป็นมายังไงบ้างครับ
ครับ แน่นอนจริงๆต้องบอกว่าทางบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่มีเอ่อประสบการณ์และก็ทักษะยาวนานนะครับผมในตลาดต่างประเทศทั้งในมิติของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกคอนเทนต์ถือเป็นเกียรติมากๆครับสำหรับ iQIYI ประเทศไทยเองที่ได้จับมือกับทาง MediaPlex International แล้วก็ Partner นะครับผมก็ครั้งนี้ครับสำหรับเรื่องแรกนี้ Be My Superstar นะครับที่เราได้ทำร่วมกันก็ถือว่าเป็นความตั้งใจอันดีที่เราอยากจะให้เกิดกับเอ่อแฟนๆในทุกประเทศทั่วโลกที่ทำงานด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะแฟนๆได้รับจากการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ครับผม
ทิศทางการตลาดของเราเป็นยังไงครับต่อไปครับ
จริงๆ iQIYI ให้ความสำคัญมากๆนะครับในเรื่องของการโปรโมทคอนเทนต์เนาะเรามีการทำงานใกล้ชิดกับทุกๆ partner มาตลอดอย่างจริงๆที่พี่ๆสื่อมวลชนมาทำข่าววันนี้จริงๆก็ถือเป็นหนึ่งในก้าวแรกของพวกเราในการทำงานด้วยกันเรามีการทำงานกับ partner ที่เป็นเครือข่ายทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยอย่างที่ผ่านมาครับเรามีการทำงานกับสื่อหลักๆในหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น The Straits Times Teen Vogue แล้วก็เอ่อเอ่อ Rolling Stone นะครับซึ่งเป็นสื่อหัวใหญ่ๆของแต่ละภูมิภาคทั่วโลกเนี่ยครับผมก็การจับมือในครั้งนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่เราจะมุ่งมั่นแล้วก็ต่อยอดคอนเทนต์ไทยไปสู่ตลาดต่างประเทศมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาครับเรามีการยกระดับการทำการประชาสัมพันธ์มากไปยิ่งกว่าอย่างในช่วงต้นปีครับเรามี iQIYI Asia Press Day นะครับผมที่เราเชิญสื่อต่างประเทศมาถึงในไทยด้วยแล้วก็มีการโปรโมทร่วมกันระหว่างคอนเทนต์ไทยกับคอนเทนต์ต่างประเทศก็ถือว่าจะทำให้แฟนๆได้รู้จักคอนเทนต์ไทยมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ
ความพิเศษที่จะมีให้แฟนๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับเรื่องนี้ใช่ไหมครับแน่นอนสำหรับสมาชิก วี ไอ พี นะครับของ iQIYI ก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายครับผมอย่างจริงๆเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองเราก็มีการเชิญนักแสดงจากต่างชาติมานะครับผมคือคุณหลัวเจิ้งในงานแบบ iQIYI Press เอ่อ Asia Tour นะครับผมซึ่งงานเนี้ยคุณหลัวเจิ้งเองก็เป็น iQIYI International วี ไอ พี Ambassador นะครับผมเรามีการเชิญมาเนี่ยปุ๊บศิลปินต่างๆเนี่ยก็จะมีการทำกิจกรรมต่างๆกับแฟนๆมากมายซึ่งสำหรับ iQIYI ที่เป็น วี ไอ พี Premium เนี่ยก็จะได้รับการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษต่างๆมากมายเช่นกันกับเรื่องนี้ครับสำหรับ Be My Superstar ต่างๆเนี่ยนะครับผมคนที่เป็น iQIYI วี ไอ พี แบบพรีเมียมเนี่ยก็จะได้รับกิจกรรมที่พิเศษที่สุดกับพวกเราแน่นอน ติดตามรับชมได้เลยครับผม
ครับพูดถึงความพิเศษของซีรีส์หน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าทางนี้เสริมมาก่อนไหม
อ๋อทางทางพี่หลุยเลยครับ
อ่าโอเคอ่าทางคุณเลยก่อนเลยอ่า
คือจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกเอ่อบทละครบทประพันธ์นะครับ คือดูว่าพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองเนี่ยจะมีมิติของความเป็นเอ่อ การแสดงที่มีหลากมิตินะครับก็คือเป็นละครซ้อนละครนะครับ
อืม
และที่สำคัญก็คือเอ่อที่ปรึกษาผู้อำนวยการสร้างของเราคือพี่ไก่วรายุทธเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อ คร่ำหวอดอยู่ในวงการอ่าการจัดการแสดงอะไรต่างๆ พวกเนี้ยก็จะเห็นว่านักแสดงหลายๆท่านนะฮะแสดงในหลายๆมิติหลายๆบทบาท และที่สำคัญก็เรื่องนี้เองอ่ะเราก็มีการยกกองไปถ่ายทำถึงประเทศญี่ปุ่นนะฮะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผม ครับ
ครับ น้องๆถามถึงความรู้สึกน้องๆบ้างที่ได้มาเล่นซีรีส์
ทีละคนเลยครับ
ครับก็ส่วนตัวโจนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆแล้วก็นักแสดงทุกคนก็มีความแบบ professional มากๆครับแล้วก็ทำให้แบบว่าเพิ่มพูนทักษะการแสดงของพวกเรายิ่งขึ้นอีกครับก็หวังหวังว่าแฟนๆทุกคนจะชื่นชอบในผลงานของพวกเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับส่วนบอสเองก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็อ่า รู้สึกอ่าเป็นเกียรติครับที่ได้มาเล่นในละครนี้นะครับ ก็ ทุกคนมีความร่วมมือทุกคนแบบว่าเก่งๆกันทุกคนเลย แล้วก็ทีมงานของพี่ไก่ก็ อ่าถือว่า professional มากครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับของผมเองก็รู้สึกดีใจครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่ได้รับคัดเลือกแล้วก็ได้รู้ว่ามีอ่าพี่เดวิดเป็นผู้กำกับ แล้วก็อ่าพี่ไก่เป็นฝ่ายอ่า จัดทำครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนมีส่วนร่วมก็ดีใจครับ
ครับก็เอ่อจริงๆเอ่อรู้สึกเหมือนทุกคนเลยครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทั้งพี่ไก่ครับเอ่อหรือว่าได้ทั้งทางพี่โอทางเอ่อ iQIYI ก็ตามครับหรือว่าทางพี่เดวิดกับเพื่อนๆอะไรก็ตามครับรู้สึกอ่ารู้สึกดีใจมากแล้วก็ซีรีส์ก็กำลังจะ on เอ้ยซีรีส์ก็ on เป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็อย่างที่พี่หลุยได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าจริงๆซีรีส์เนี่ยมีความน่าสนใจค่อนข้างค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่ามีไปถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่น อ่าเรียกว่ามีมีแต่ที่สวยๆ เรียกว่าทีมงานเขาคัดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีภาพสวยๆ แล้วอยากจะบอกว่าจริงๆ ตรงไหนไม่สวยก็เขาเรียกว่าเราได้ไป reshoot จนกว่ามันจะดีครับก็จริงๆอยากอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเออมันมันจะสวยแค่ไหน จริงๆอยากจะบอกว่าทีมงานทุกคนเต็มที่มากๆครับ
ครับสำหรับผมนะครับอย่างแรกเลย <coughs> ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ ที่ซีรีส์ของเราได้ on air ไปแล้วเนาะอย่างแรกเลยต้องขอบคุณทางพี่หลุยพี่ไก่นะครับที่อำนวยการสร้างซีรีส์เรื่อง Be My Superstar นี้ขอบคุณ iQIYI นะครับที่ทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยได้เขาเรียกว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลยยังไงก็ขอบคุณโปรดิวเซอร์ผู้กำกับของเราทีมงานของเรา Be My Superstar ทุกคนนะครับรับรองว่าทุกคนเนี่ยจะยิ้มตาม Be My Superstar แน่นอนครับ
ครับที่บอกว่ามีแฟนคลับของต่างประเทศด้วยครับเรามีการโปรโมทกับต่างประเทศอะไรยังไงบ้าง
แน่นอนครับ ก็มีการเดินสายจริงๆ ต้องบอกว่าอยู่ใน roadmap ของพวกเราอยู่แล้วในการทำการเดินสายต่างประเทศ แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะด้วยสถานการณ์ต่างๆเราก็จะเดินสายลักษณะออนไลน์นะครับผมซึ่งเดี๋ยวก็จะติดตามชมได้ระหว่างการเดินทาง ซึ่งต้องบอกว่าไฮไลท์ต่างๆที่น้องๆ แล้วก็พี่ๆผู้บริหารทุกคนพูดถึงเนี่ยถูกเน้นย้ำเป็นอย่างดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมิติของการทีมงานผู้บริหารที่เป็นทีมคุณภาพทั้งทางพี่ไก่เองทางทีม partner ต่างๆ รวมถึงการกลับมาของนักแสดงอย่างจาเฟิร์สหรือว่าบอสโจเองก็ตาม ก็เติมเต็มความแซ่บให้กับเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ครบรสแล้วก็จะสามารถถ่ายทอดไปสู่แฟนๆทั่วโลกได้อย่างดีทีเดียวเลยครับ
มีเซอร์ไพรส์อะไรเพิ่มเติมให้แฟนๆ
เซอร์ไพรส์อยากอุบไว้นะจริงๆแล้วแต่ว่าแต่ว่าอยู่ในช่วงการพูดคุยกันอยู่ครับในว่าเราจะเริ่มพูดเรื่องนี้กันเมื่อไหร่กับตลาดมากกว่านะครับผมแต่ว่าสำหรับแฟนๆที่เป็นสมาชิกของพวกเราเนี่ยรับรองว่าไม่พลาดเซอร์ไพรส์นี้อย่างแน่นอนครับผมเร็วๆนี้นะครับ
ครับสุดท้ายครับให้ช่วยฝากครับซีรีส์ครับ
ครับ
ช่องทางการ
ทางการ
โอเคงั้นผมก่อนนะครับเอ่อ Be My Superstar นะครับชื่อชื่อภาษาไทยคือ
พี่
พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง
อ่าครับผมก็ติดตามดูสดได้ทางช่อง สาม นะครับผมแล้วก็ดูออนไลน์ได้ทาง iQIYI นะครับดูได้ทันทีทั้งในแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ครับสำหรับสมาชิก วี ไอ พี โดยเฉพาะ วี ไอ พี แบบพรีเมียมนะครับผมก็จะได้ติดตามประสบการณ์ที่ดีที่สุดเต็มรูปแบบทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม iQIYI แล้วก็ partner ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับพี่พระเอกเด็กหมาในกอง Be My Superstar ครับผมขอบคุณครับ